เนื้อจะไปดูเขาไล่เป็ดนะครับ ก็ ที่เลี้ยงเป็ดเขานะครับ ไม่รู้เขาไล่ไปไหนเหมือนกันครับเห็นกันเลยมาถ่ายครับ เป็ด ไม่รู้กี่ตัวครับแต่คนไล่ประมาณ7 คนครับ อากาศร้อนมากครับปลายเดือน มีนาคม พี่ไล่ไปไหนอ่ะ ไล่ไปไหนครับ มีกี่ตัวครับพี่
100 ตัว
ได้ไข่วันละประมาณกี่ฟองครับ
ได้ไข่มาประมาณ80 ฟอง
80 ฟองขายแผงเท่าไหร่ครับ
ขายแผงละ100แผงละ100ครับไข่
แผงละ 100เลย
นี่ลูก เท่ากับปั้นนี่
ผูกขาดคนซื้อเลย
ผูกขาเลยจองไว้ก่อน ต้องจองมาเท่านั้นจ่ายกันไว้ก่อนถึงจะได้
ครับเราให้อาหารวันละ
วันละรอบ
รอบละ
เช้า
กี่กิโลครับ
วันละประมาณ30 กิโล
30 กิโลต่อเป็ด100 ตัว
ไม่
มันอากาศใช้อากาศร้อน
โอ้ยตาย ตายอยู่หรอก
เราจะไล่ไปนู่นนะครับ ไปเดี๋ยวมาเดี๋ยว พี่มันเป็นอะไรครับมันเป็นอะไรครับ พี่เป็ดเป็นอะไรครับ
เหนื่อยมันเมื่อย
อ๋อเดินทางไกลใช่ไหมพี่ เดี๋ยวคัดก่อนนะครับ เป็ดไล่ทุ่งครับ ดี พวกพี่เขาจะไล่ไป เขาเรียก ไป เร็วเร็ว ไปนู่น ทุลักทุเลครับ เป็ดไล่ไม่มาครับ <laughs> ต้องจับครับ <laughs> อันนี้ให้มันมากินอะไรเนี่ยพี่
ให้กินหญ้า
เป็น
กินหญ้ากินหอยกิน แล้วแต่มัน
เป็นทฤษฎีอะไรครับเลี้ยงเป็ดในนาข้าวบอก
เลี้ยงเป็ดในนาข้าวครับผม
อันนี้ทดลองไง
ครับทดลองครับ ลองดูครับ เป็นยังไง
เป็ดไม่มาครับต้องพากันอุ้มมาครับ
ไม่มาครับอุ้มมาครับผม
เป็ดมันร้อนครับไล่มาตอนกลางวันมันไม่มา มันไม่คุ้นครับไม่เคยไล่มันมา
ครับ
<laughs> แนวก็เป็นแนว ผ้า ยางมาบัง ผ้าใบ เป็ดเริ่มมาแล้วครับ